ผลพิยาวุฒิ
ถือว่าลูกเสือทั่วโลกเป็นพี่น้องกัน กลุ่มลูกเสือโรงเรียนบ้านเจดีย์โคะจึงพร้อมใจกันจัดกิจกรรมทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาท
ช่วงนี้ท่านประธานในพิธีกำลังจะเดินตรวจพลนะคะ เริ่มที่
ตามระเบียบพัก
อยู่ในท่าตรงโดยอัตโนมัติ ขออนุญาตอีกรอบนะคะ
ของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎ
ขยับแถวและจัดแถวตัวเอง ขยับแถวจัดแถวตัวเองลูกเสือสำรองเตรียมพร้อมเลยนะคะ
ชาติ และเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สำนึกในความเป็นชาติไทย การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง
จะต้องเข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษานะคะ ลูกเสือต้านภัยยาเสพติดนะคะ ซึ่งกองลูกเสือต้านภัยยาเสพติดเนี่ยตั้งมาได้ตั้ง แม่กึดหลวงกันชัยมิตรภาพที่หนึ่งแปดสองนะคะอำเภอแม่สอดกึดหลวงกันชัยมิตรภาพที่หนึ่งแปดสองนะคะ